ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครที่ว่าด้วยอดีตชาติกับชาติปัจจุบัน ที่ผูกพันกัน ด้วยคำมั่นสัญญารัก จากบทประพันธ์ของวรางค์ รักของเธอไม่สมหวัง ทั้งๆทที่ทั้งคู่ ก็ให้คำมั่นสัญญาอย่างมุ่งมั่นเมื่อเขามาเกิดใหม่ด้วยจิตที่ยึดติดอยู่กับความรักอันมุ่งมั่นเธอถึงได้ตามมาในชาตินี้แต่ด้วยที่เธอถูกพันธนาการด้วยคำสาปของปู่มรดกภูตที่เธอสืบทอดอยู่นั้นจะยังสามารถทำให้เธอได้แต่งงานกันในชาตินี้หรือไม่คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังมรดกภูต
พิธีอะไรกันล่ะลุง
พิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสัมภเวสีทั้งหลาย ที่คุณยุคนอาจจะกระทำสิ่งใดๆลบหลู่โดยไม่เจตนาเข้า
เออคือคือจะจะจะเอาอย่างนั้นเหรือลุงฮะ
ครับ
เออไม่มีทางอื่นแล้วเหรอเออเราจะไม่ลองเดินหาแถวแถวนี้ก่อนนะคะ
แล้วคุณจะเดินไปทางไหนล่ะครับ เดินตรงไปข้างหน้าก็ดิ่งหน้าผาเละ หันขวาแลซ้ายยังไงก็ผาหินชันไม่มีทางไปแล้ว
จริงเหรอลุง
ก็จริงสิครับขืนคุณเดินไปอาจจะโดน งูเงี้ยวเขี้ยวขอฉกเอาก็ได้
เอ้ยโอ้ไม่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 เอาละฉันกลัวเออฉันไม่ไปแล้วล่ะลุง
ถ้าอย่างนั้นก็มีอยู่ทางเดียวคือกลับไปทำพิธีแล้วล่ะครับ
อืม ก็ก็ได้ค่ะ
งั้นเรารีบกลับกันเถอะชักช้าอาจจะไม่ทันการคุณทุกคนอาจจะเป็นอันตรายถึงตายก็ได้นะครับ
นี่ถึงตายเลยเหรอคะ
ครับไอ้เรื่องพันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันมีอยู่จริงบนพื้นพิภพแห่งนี้แหละคุณ อย่าลืมนะครับ พื้นพิภพผืนนี้ มันมีอะไรเร้นลับอีกมากมายที่เราไม่รู้ไม่เห็นมาก่อน ต่อให้ตายไปอีกกี่ชาติกี่ชาติก็อาจจะรู้หรือเห็นไม่หมดก็ได้นะครับ
อืมค่ะฉันเชื่อลุงค่ะ
อ่ะถ้างั้นรีบกลับกันนะครับ
ค่ะ กลับกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ทำไงดีคะพี่ก้อง
หืม
ป่านเนี้ยยังไม่เห็นใครกลับมาเลย ให้ลุงออกไปตามทีหลังก็ยังไม่มีวี่แววว่า ลุงจะกลับมารายงานเลยนะคะ
อานาดาเดี๋ยวคงจะกลับมาเองละ
เออแล้วถ้าเกิดว่า
เกิดว่าอะไร
เกิดไม่มีใครกลับมาแล้วหายกันไปหมดล่ะคะพี่ก้องแล้วจะทำไง
โอ้ ยเหลวไหลแล้วจะไม่กลับมาได้ไงเล่า
อ้าว บรรยากาศอะน่าสะพรึงกลัวออกอย่างเงี้ย อันตรายอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละพี่
ไม่หรอกนะ
จริงๆนะพี่ เกิดผีที่ว่านั่นน่ะตั้งใจจะเอาชีวิตพี่ยุกล่ะจะทำยังไง
อาน่าอย่าไปคิดมากเลยนะ
พี่ก้องไม่ได้ให้ดาคิดยังไงคะก็เหตุการณ์น่ะมันทำให้คิดนี่นา
แต่ว่าเออ
พี่ก้องออกไปตามหาพวกเขาหน่อยสิ
เฮ้ย
ทำไมล่ะเฮ้ยอะไร
เธอจะให้ฉันออกไปตามหาพวกเขาเหรอ
ค่ะ
เออเธอจะบ้าหรือไงยายดาเนี่ย
นี่ดาไม่ได้บ้านะพี่
ก็ทำไมจะต้องเป็นตัวฉันด้วยล่ะเออนี่แม่
อ้าว ก็พี่ก้องเป็นผู้ชายนี่นา
อืม
ตอนเนี้ยในบ้านมีพี่ก้องเป็นผู้ชายคนเดียวดาเป็นผู้หญิง
อืม
เราเหลือกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้พี่ก้องออกไปดูก็ถูกต้องแล้วล่ะ
จะบ้าเหรอยายดา
นี่ไม่ได้บ้า เอ๊ะ
อะไรฮะทำท่าเอะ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 อะไรหึ
หรือพี่ก้องปอดแหกไม่กล้าไปกลัวผีขึ้นสมองคะ
นี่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 ยายดาเวลานี้เราไม่ควรพูดเรื่องนั้นนะฉันไม่ชอบ
ก็ดา
เอางี้
เอาไงคะ
ฉันให้เกียรติในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่างฉันก็ต้องให้เกียรติฉันให้เธอออกไปก่อนดีไหมล่ะหึ
พี่ก้อง บ้าแล้วพี่ นี่ไม่เป็นการให้เกียรติผู้หญิงแล้วคิดได้ไงเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะนั่น
หืม
พี่ก้องเห็นใครเดินไวๆหน้าบ้านไหมคะ
ลุงกับวิ่งไง
เออ จริงๆด้วยพี่ ลุงกับพี่วิกลับมาแล้ว เออแล้ว แล้วพี่ยุกล่ะคะไม่เห็นพี่ยุกมาด้วย หายไปไหน
อืมฉันไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยถามลุงกับวิก็รู้เองละ
อะไรนะพี่วิพี่ยุกหายตัวไปเหรอคะ
ใช่ พี่ไม่เจอพี่ยุก ไม่รู้หายตัวไปได้ยังไงพี่เองก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ไม่อยากเชื่อเลย ฉันว่าเธอขี้เกียจตามหาพี่ยุกหรือเปล่า
พี่ก้องจะบ้าหรือไงเนี่ย วิน่ะเดินตามหลังพี่ยุกไปติดติด แล้วอยู่ดีๆก็ไม่เห็นพี่ยุกซะละ มาหาว่าวิน่ะขี้เกียจตามหาพี่ยุกได้ไงอะ
ก็เธอ
วิทำไม
เธอกำลังเล่นตลกอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะ
พี่ก้องคิดว่าวิกำลังเล่นตลกอะไรล่ะ
จะไปรู้เธอเหรอก็เธอบอกกับใครต่อใครว่าไม่กลัวผีนี่นาก็แสดงว่าเธอกำลังวางแผนหลอกพวกเราแน่ๆเลยล่ะ
โอ้ย พี่ก้องเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆเลย
เอา เอา
สถานการณ์อย่างเงี้ย ใครจะมาหลอกอะไรใครได้ล่ะไม่มีแน่นอน
แน่ใจนะ
แน่สิ วีว่าให้ลุงทำพิธีดีกว่านะ
ทำพิธีอะไรคะลุง
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืมก็หมายความว่าลุงคิดว่าพี่ยุกอาจจะทำอะไรลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเกาะนี้งั้นเหรอ
เออคืออะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ
แม้แต่ไปลบหลู่ผีเข้าโดยไม่มีเจตนาก็เกิดขึ้นได้เหรอคะลุง
ใช่ครับมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องทำพิธีเพื่อขอขมาทุกอย่างที่มองไม่เห็นไอ้เรื่องร้ายๆจะได้กลับกลายเป็นเรื่องดีๆยังไงล่ะครับ
แล้วแน่ใจว่าได้ผลหรือครับลุง
ไม่ลองมันก็ไม่รู้
เริ่มเลยลุงไม่ต้องรีรออะไรอีกละ วิเป็นห่วงพี่ยุกค่ะ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ผีผู้หญิงตนนั้นอาจจะหลอกพี่ยุกหายไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ได้นะคะ
ที่นี่ที่ไหน
เจ้าพี่จำไม่ได้แล้วเหรอคะ
เธอพูดเหมือนฉันรู้ทุกอย่างของที่นี่อย่างนั้นน่ะ
ก็ใช่นะสิคะ หรือเจ้าพี่ลืมทุกอย่างที่นี่ไปหมดแล้วอย่างนั้นหรือไง
ลืมเหรอ
ใช่ไหมล่ะคะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันนึกอะไรไม่ออก
แล้วเจ้าพี่ รู้สึกอะไรไหมคะ
รู้สึกอะไรอ่ะ
ก็รู้สึกว่า คุ้นตาที่นี่มาก อะไรทำนองนั้นยังไงล่ะคะ
เออ ไม่นี่ไม่อ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ
ไม่รู้ ฉันนึกอะไรไม่ออกจริงๆ
น่าน้อยใจนัก
เธอน้อยใจฉันเหรอ
ก็ใช่สิคะ
ทำไมต้องน้อยใจฉันด้วย ฉันให้ความหวังอะไรเธอมาก่อนหรือไง
นั่นไง เห็นไหมล่ะ เรื่องสำคัญมากขนาดนั้น เจ้าพี่ยังลืมได้เลย นับประสาอะไรกับคำมั่นสัญญาที่มีแต่ปากเปล่าล่ะคะ มีหน้าล่ะ ใครๆเขาก็พูดกันว่า คำมั่นสัญญาของคน มันก็เหมือนกับลมปากของคนเท่านั้นแหละ หาได้มีความมั่นคงทางใจไม่
ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย
เจ้าพี่ไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าแกล้งไม่เข้าใจกันแน่
ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้ว ฉันไม่รู้ว่า ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วที่แห่งนี้ ฉันไม่เคยมาด้วยนะ มันเหมือนสถานที่ในยุคสุโขทัย หรือมากกว่านั้นก็เป็นได้ มันไม่ใช่อยู่ในยุคปัจจุบันแน่นอน
เจ้าพี่พูดถูกแล้วล่ะค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน ที่เจ้าพี่เคยอยู่หรอก แต่มันเป็นยุคเมื่อชาติที่แล้วของเจ้าพี่ต่างหากล่ะ
ชาติที่แล้วของฉันเหรอ
ใช่แล้ว
ชาติที่แล้วฉันคือใคร ฉ- ฉันอยู่ที่นี่เหรอ
เจ้าพี่ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก แต่ที่นี่ คือที่ที่เจ้าพี่พึงพอใจ ประทับใจเป็นที่สุด แล้วเจ้าพี่ก็ให้คำมั่นสัญญากับน้องว่า เจ้าพี่จะกลับมาหาน้อง จะมาขอน้องแต่งงาน แต่แล้ว น้องก็รอแล้วรออีก รอจนถึง ถึงที่สุด สุดท้าย เจ้าพี่ก็ทิ้งน้อง ยอมให้น้องต้องมีอันเป็นไป เจ้าพี่รู้ไหม ว่าน้องต้องประสบกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เจ้าพี่ไม่มีวันรู้หรอก และก็เชื่อว่า เจ้าพี่ก็ไม่เคยนึกอยากมารับรู้เรื่องราวอะไรของน้องคนนี้ด้วย ไม่อย่างนั้น เจ้าพี่ก็คงจะไม่ลืมคำมั่นสัญญา ไม่เพิกเฉย เหมือนไม่เคยรู้จักกับน้องมาก่อนเช่นนี้หรอก
เออนี่เดี๋ยวสิ เธออย่าร้องไห้สิ ฉันเป็นคนแพ้น้ำตาผู้หญิงมากๆเลยนะรู้ไหม
น้องไม่เชื่อเจ้าพี่อีกแล้ว ชาติที่แล้ว เจ้าพี่ก็พูดเช่นนี้กับน้อง ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก แล้วเป็นยังไงล่ะ เจ้าพี่ก็ใจร้ายใจดำ ไม่เคยเห็นใจ แล้วก็ไม่เห็นกับน้ำตาแห่งความหวังของน้องแม้แต่นิดเดียว
เออนี่เอาละละทีนี้ เธอบอกฉันได้ไหมว่าฉันน่ะเป็นใครในอดีต
เจ้าพี่ก็เป็น เจ้า
หุบปากเดี๋ยวนี้นางหนู
ปู่ ปู่กลับมาแล้ว
ไหน ใคร ฉันได้ยินแต่เสียงเท่านั้นน่ะ เจ้าของเสียงอยู่ไหน
เจ้าไม่ต้องรู้ และไม่ต้องเห็นข้าหรอก
ทำไมล่ะ ให้ฉันเห็นสักครั้งไม่ได้หรือไง
ไม่จำเป็น เพราะระหว่างเรา ไม่มีพันธะใดๆต่อกันอีกแล้ว เยื่อใยของเรา มันขาดสะบั้นลง ตั้งแต่ชาติที่แล้วของเจ้าไปแล้ว เจ้าไม่มีสิทธิ์กลับมาเหยียบที่นี่อีก เจ้ากลับไปอยู่ในภพของเจ้าซะ แล้วไม่ต้องพยายามมาที่นี่อีก เพราะข้า จะไม่ยอมให้เจ้า ได้รับโอกาสนั้นอีกเด็ดขาด
ปู่คะ
เจ้าไม่ต้องพูดอะไรนะหนู เจ้าพาเขามาทำไม ข้าเตือนเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามไปยุ่งกับคนคนนี้ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งนั้น
แต่ว่าหนู
พอพอ เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น รีบให้เขากลับไปที่ที่ของเขาโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เขา จะไม่มีวันได้กลับไป กลายเป็นสัมภเวสี รับใช้กรรมไปชั่วกับชั่วกัน ได้ยินไหม ส่งมันกลับไปไป
ปู่
กลับไปไป
ปู่
โอ๊ย ทำไมหมอก หมอกลอยมาเยอะจังเลย นี่ฉัน นี่ฉันมองอะไรไม่เห็นแล้วโอ๊ย
ไปซะไป
โอ๊ย ลมมันก็แรงเหลือเกินอ่ะ โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้ว
ไป
ย โอ๊ย
เจ้าพี่ อย่าทิ้งน้องไปนะ รับปากกับน้องสิว่าจะกลับมารับน้องไปอยู่ด้วยกับเจ้าพี่ เจ้าพี่
ลุงเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วหรือคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
พี่ยุกอ่ะไม่เป็นอันตรายแน่นะคะลุง
เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
เออ นี่หมายความว่าลุงเองก็ไม่มั่นใจเต็มร้อยเหรอแค่เชื่อว่าน่าจะเป็นเท่านั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ แค่เชื่อว่า น่าจะไม่มีอะไร แต่ว่าถ้า
ถ้าอะไรครับลุง
นั่นน่ะสิ ถ้าอะไรอีกเหรือคะ
ก็ถ้าหากว่าคุณยุคนไม่ได้ทำอะไรลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเจตนา มันแค่ไม่เจตนาเท่านั้นแล้วก็ ผมเชื่อว่าคุณยุคนต้องปลอดภัยกลับมาในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนครับ
ที่นี่มีสิ่งเร้นลับที่น่าสะพรึงกลัวมากเหรอลุง
ก็เหมือนที่คุณคุณรู้นั่นแหละ
เสียงดนตรีไทยเสียงผู้หญิงร้อง
ใช่ครับ
ผีที่สิงอยู่บนเกาะมันนานแล้วใช่ไหมลุง
มันเป็นเรื่องปกติของเกาะนี้แต่ว่า
แต่อะไรคะ
แต่ว่าเสียงพวกนั้นมันหายไปนานแล้วครับ มันเคยเกิดขึ้นตอนที่ผมขึ้นมาสำรวจเกาะนี้ใหม่ๆเท่านั้นเอง หลังจากที่ผมทำพิธีเพื่อขออนุญาตมาพักอาศัยชั่วคราว เหตุการณ์เหล่านั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นอีกเลย และแล้วอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาอีก รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นหนักกว่าที่เคยเจอด้วยซ้ำไป
น่ากลัวจังเลยค่ะลุง
อ้าวไหนบอกว่าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไงคะพี่วิ
จะบ้าหรือไง พี่ได้ยินมากับหูของตัวเอง ทำไมจะไม่เชื่อล่ะเออ
ก็ตอนแรกพี่วิพูดว่าแค่หูเฝื่อนไปเองไม่ใช่เหรอคะ
นี่ยายดา เธอจะเอาอะไรกันนักกันหนากับพี่ฮะ
<laughs> ก็นึกว่าแน่จริงนี่นา
เดี๋ยวค่ะยายดาเดี๋ยวก็โดนไม่ใช่น้อยหรอก
วิ วิอยู่ไหน
เฮ้ยนั่นเสียง
วิ
เสียงพี่ยุ
พี่ยุกนี่
เสียงของคุณยุดังมาแต่ไกล
วิ
คุณยุคนปลอดภัยแล้วเห็นไหม
วิเธออยู่ไหนอะ ได้ยินไหมวิ
รับคำพี่ยุกสิวิ
พี่ยุกวิอยู่บนบ้านพักแล้วค่ะ
อ๋อนี่เธอเดินมาคนเดียวเหรอวิ
เปล่า ลุงไปตามวิกลับมาพร้อมๆกันค่ะ เออว่าแต่พี่ยุกเถอะ หายไปไหนไหมคะ เดินไปด้วยกันอยู่ดีๆพอวิเผลอคิดอะไรเพลินๆแวบเดียว รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งพี่ยุกก็หายไปซะละหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมันไปได้ไง
จริงๆวิไม่ได้โกหกนะ
ไม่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 จริงละมั้งเธอเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว เปียกอยู่ตรงที่เราเดินไปด้วยกันนั่นแหละ ตอนนั้นนะนะ พี่เดินนำหน้าเธอไปก่อนใช่ไหมแต่พอพี่หันมาหาเธออ้าว กลับไม่เจอเธอซะแล้วพี่ก็เดินตามหาเธอแต่ก็ไม่เจออีกอะ ไม่รู้ทำไงดีก็เลยคิดว่าจะกลับมาดูที่บ้านว่าเธอกลับมาก่อนพี่หรือเปล่า
โอ้ยไม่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  ไม่จริงแล้วล่ะ วิเองก็พยายามตะโกนเรียกพี่ยุกนานเลยนะ พอดีลุงเดินมา ก็เลยให้วิน่ะกลับมารอที่บ้านก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะตามหาพี่ยุกที่ไหนดีเดินไปข้างหน้าก็เป็นหน้าผา เดินซ้ายหันขวาก็เป็นเนินหินแล้วก็ลงทะเลอีกเหมือนกัน
อืมมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่เชื่อถามลุงดูดิ ลุงเองก็พยายามเรียกหาพี่ยุกเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องจริงเหรอฮะลุง
จริงครับเราไม่เห็นคุณทุกคนจริงๆครับ
เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ดาว่าพี่ยุกอะโดนผีหลอกแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย
จริงๆนะพี่ที่เนี่ยมันอันตรายสำหรับพวกเราแล้วล่ะค่ะดาว่าเราควรเตรียมตัวกลับบ้านกันได้แล้วนะ
กลับบ้านน่ะเหรอ
ค่ะ
เอ้ยตัวพี่ไม่อยากกลับเลย
ทำไมล่ะคะ
ก็นั่นนะสิทำไมถึงไม่อยากกลับตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าพี่เนี่ย
พี่ว่าเรายังเที่ยวกันไม่จุใจเลยนะเนี่ย
โอ้พี่ยุครับที่นี่ไม่เห็นมีอะไรน่าเที่ยวตรงไหนเลยนะเดินไปไหนก็เห็นแต่ป่าดงพงไพรมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวสักหน่อยนะพี่
ก็นี่แหละบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้แหละน่าเที่ยวนักแล
น่าเที่ยวตรงไหนมันไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าพี่
วีว่าเราเตรียมตัวกลับบ้านก็ดีเหมือนกันนะพี่ยุกนะ
อ้าวนี่วิ เธอก็เป็นไปกับสองคนนั้นด้วยเหรอเนี่ย
ก็วีว่าอยู่ที่เนี่ยไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนี่คะ
เฮ้ยแต่ว่าเออ
ลุงมีความเห็นว่ายังไงคะ
เออยังไงก็ได้ ถ้าคุณคุณตัดสินใจกลับ ผมก็จะได้เตรียมเรือให้พร้อมเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ออกเรือได้เลย
นะพี่ยุกกลับเถอะนะคะ ลุงอ่ะจะได้เตรียมเรือให้เราเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเก็บข้าวของเลย
คือว่า พี่เออ
มีอะไรในใจหรือไงพี่ถึงได้ลังเลใจไม่อยากกลับอ่ะ
นั่นน่ะสิ พี่ยุกอะเหมือนอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปอย่างนั้นแหละ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
แล้วมันยังไงล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ไม่อยากกลับบ้านมันก็เท่านั้นน่ะ
พี่ยุกคะ
อะไรอ่ะ
ถามจริงเหอะ ที่พี่หายไปเนี่ย พี่ไปเจอใครมากันแน่หรือว่าพี่ไปเจอเจ้าของเสียงผู้หญิงคนนั้นมาอย่างนั้นหรือคะ
จะบ้าเหรอวิ พี่จะไปเจอเขาได้ไงอ่ะ เราสองคนก็ได้ยินแค่เสียงเท่านั้นเองอ่ะ
แต่วิว่า พี่ยุกจะต้องไปเจอผู้หญิงคนนั้นมาแล้วแน่ๆเลย
ถ้าพี่ไปเจอเขามานะพี่ก็ต้องรู้สิ
เออ ผีผู้หญิงคนนั้นเนี่ย อาจจะลบความจำชั่วขณะหนึ่งของพี่ไปแล้วก็ได้ ทำให้พี่น่ะลืมเหตุการณ์ณตอนนั้น ก็เลยนึกไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นมั้ง
โถ่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกวิโถ่
แหม อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละพี่
แต่พี่ไม่เชื่อเรื่องพนันเด็ดขาดอ่ะ
พี่ไม่เชื่อก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์นั้นน่ะพี่ไม่ได้เจอมาหรอกนะ
แต่ว่า
เชื่อสิพี่
พี่เออ
วิว่านะผีผู้หญิงคนนั้นน่ะ จะต้องทำให้พี่จำอะไรไม่ได้ก็ได้นะ
อืมพี่ลองนึกดูดีๆซิเผื่อจะนึกอะไรออกได้
เฮ้ยเหลวไหลนะก้อง
แต่ผมว่า
นี่พอเลยพอพอไม่ต้องพูดอะไรอ่ะนี่อยากกลับกันใช่ไหม
อ๋อใช่
อ๋อใช่
ใช่แล้ว
ค่ะใช่ใช่
แล้ว
เอาเอางั้นก็ได้กลับก็กลับกันนะ
ชยโย เยี่ยมไปเลยพี่งั้นมนขอขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะจะได้กลับบ้านแล้วไม่ต้องมานอนขวัญผวาบนเกาะแห่งนี้อีก คิดแล้วก็อดขนหัวลุกไม่ได้สินะ
ดาช่วยเก็บเสื้อผ้าให้พี่ด้วยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมพี่วีไม่รู้จักเก็บเองล่ะคะ
เอานะ เธอช่วยพี่หน่อยละกัน
งั้นพี่วิก็ต้องจ่ายค่าแรงให้ดาด้วยไม่งั้นไม่ทำค่ะ
เออเออ เดี๋ยวให้ร้อยหนึ่งพอมา
อุ้ยแค่ร้อยเดียวเองเหรอคะ
นี่ยายดา พี่น่ะ ยังไม่ได้ทำงานหาเงินเองนะพี่ยังเรียนหนังสืออยู่นะจ๊ะ ยังต้องแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่เลยนะ แค่ร้อยเดียวก็ถือว่ามากไปแล้ว
เออเออเออร้อยเดียวก็ร้อยเดียวดาไปเก็บเสื้อผ้าให้พี่ก็ได้อ่าแล้วของพี่ยูล่ะคะให้ดาเก็บให้เอาไหมคะ
อ๋อไม่ต้องหรอก ของพี่ไม่มีอะไรนะเสื้อผ้าก็อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วไปจัดการเรื่องตัวเองก่อนเถอะไป
ค่ะพี่
เจ้าจะยังยึดมั่นกับความรักอันไร้สาระอีกแล้วนางหนู
ความรักของหนู ทั้งยิ่งใหญ่ และมั่นคงค่ะปู่
ไร้สาระ
ปู่เองก็รู้ดีแล้วนี่นา ว่าหนูอยู่ได้เพราะอะไร
เพราะมรดกสืบทอดที่ข้าให้เจ้ายังไงล่ะนางหนู
ไม่จริงค่ะ หนูไม่ได้อยู่ได้ เพราะมรดกของปู่หรอก
เจ้าอย่ามาพูดจาเลอะเทอะนางหนู ถ้าไม่ใช่พระเจ้า เป็นทายาทคนเดียวของข้าแล้วก็ เจ้าคิดหรือว่าเจ้าน่ะ ยังอยู่อย่างนี้ได้นะ ป่านนี้ เจ้าไปรับกรรมเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ เจ้าอาจจะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน หรือเป็นอะไรต่อไม่อะไรไปแล้ว ไม่มีวันได้มานั่งพร่ำพรรณนาไร้สาระพวกนั้นหรอกนะ
หนูต้องนึกถึงบุญคุณของปู่ให้มากๆใช่ไหมคะ
สมควรจะเป็นอย่างนั้น
ไม่เลยค่ะ มันเป็นผลต่างตอบแทนต่างหากล่ะค่ะปู่
ผลตอบแทนยังไง
ก็หนูยอมสืบทอดทายาทมนต์ดำของปู่ ในขณะที่ปู่ ก็ยอมให้หนูมีใจมุ่งมั่น กับความรักอันชั่วนิรันดร์ยังไงล่ะ
มันไม่มีหรอก ไอ้ความรักชั่วนิรันดร์ที่เจ้ากำลังเพ้อฝันนั่นน่ะ มันไม่เคยมีในหัวใจคนแม้แต่คนเดียว จิตของคน มันมีกิเลสมากมายนะ ไม่ได้ขัดเกลา จะละเอียดเหมือนจิตของผู้ที่บำเพ็ญศีลได้ยังไง เพราะฉะนั้น เจ้าไม่ควรหลงเชื่อลมปากของคน
คำมั่นสัญญาของหนูกับเจ้าพี่ มันเป็นคำมั่นสัญญาที่เกิดมา จะกี่ชาติกี่ชาติ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะปู่
ถ้าอย่างนั้น ทำไมหมอนั่น ถึงไม่อยู่ต่อล่ะ รีบกลับทำไม เพราะมัน ไม่ได้มีใจให้เจ้าแล้วนะสิ
ไม่จริงค่ะ ถ้าเจ้าพี่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วล่ะก็ เขาจะไม่ทำแบบนี้แน่นอน
แล้วยังไง อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า หมอนั่น ก็ลงเรือ เดินทางกลับเข้าฝั่งแผ่นดินใหญ่แล้ว ปล่อยให้เจ้า เฝ้ารอคอยต่อไปอย่างไร้จุดหมาย เพลอๆชาตินี้ เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอหมอนั่นอีก <laughs> ใครจะรู้ได้ล่ะ ใจคนน่ะ ยากจะหยั่งถึง จงรู้เอาไว้ซะด้วยนางหนู
ไม่ ไม่จริง หนูไม่เชื่อ เจ้าพี่จะต้องจำหนูได้ และเราจะต้องได้แต่งงานกันค่ะปู่
แต่งงานเหรอ
ค่ะ
เฮ้อ เลอะเทอะแล้วนางหนู
หนูไม่ได้เลอะเทอะสักหน่อย คอยดูนะปู่ หนูกับเจ้าพี่ จะต้องได้แต่งงานกันในชาตินี้แหละค่ะ
นางหนู นี่เจ้า
หนูจะทำทุกอย่าง เพื่อให้เราสองคน ได้แต่งงานกันค่ะปู่
นางหนูนี่เจ้าเจ้า
ดา ไหนล่ะพี่ยุกอะ
เห็นบอกว่าจะไปไหว้เจ้าที่หน่อยนะคะ แต่ว่าไปได้สักพักแล้วนะ น่าจะมาแล้วนะ
พี่วิไปดูทีสิ เราต้องรีบออกเรือแล้วนะคืนชักช้าก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝั่งทางนู้นตอนไหนนะและอีกอย่างเกิดฝนตกหนักลงมาอีกแล้วก็โอ้เราทั้งหมดก็อดไปเลยได้นะ
ทำไมต้องไปวิไปตามพี่ยุกด้วยพี่ก้อง
เอาแค่นี้ก็เกี่ยงหรือไง
เออพี่ก้องก็ไปเองสิ เรื่องอะไรจะมาใช้วิล่ะอะ
ผมไปเองก็ได้ครับ
อุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะลุง ลุงไปไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมครับ
ก็ลุงอ่ะ ประคองเรือเป็นคนเดียวนี่นา ถ้าลุงไปแล้ว เกิดเรือมีปัญหา เราจะทำยังไงล่ะคะนี่ยังไงลุงก็ไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ยังไงดาก็ไม่ยอมให้ลุงไปไหนทางนั้นค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพายุก็ไม่มีลมไม่แรงเรือไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ไม่เอาอะ อะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ ตอนเนี้ยเราอยู่บนเรือหมดแล้วนะคะลุง พี่ก้อง ไปตามพี่ยุกให้หน่อยสิ
ไม่เอาพี่ขี้เกียจเดินละเดินไปก็เดินมาเมื่อยแข้งเมื่อยขา
ท่านผู้ฟังที่รักมรดกภูตจะเป็นประพันธ์ของวรางค์มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามมรดกภูตในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ